สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะคะ มื้อนี้ค่ะก็มาพบพ้อกันทั้งโคกทั้งเขาเนาะค่ะ มื้อนี้สาวแพรวกับพาพี่พาน้องมาหาเก็บไข่จักจั่นคือเก่าละค่ะมื้อนี้สาวแพรวก็มากับบ่าวอีดคือเก่าเนาะค่ะ พูนบ่าวอีดไปหางเทิงแล้วล่ะค่ะพี่น้อง เอาเนี่ยสาวแพรวย่างเข้ามาเนี่ยสาวแพรวก็มาพ้อแล้วค่ะ มาเบิ่งนำกันค่ะ โอ้ พอแล้วค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ งานเขามาเขาก็มาพ้อพอดีนะคะพี่น้อง ไข่จักจั่น โอ้ย พุ่นนะคะ มาเก็บนำกันค่ะ ตัวน้อยๆ นี่นะ คือเอาไปได้เนาะค่ะ ริบเขียวเนาะ น่า ไข่นี่ดูค่ะ จะไข่พี่น้อง สอง สี่ หกไข่นะคะ ไข่นี่ยังน้อยๆ อยู่ค่ะ นี่เด้ นี่แหละค่ะ ไปซ้ำนี้นะคะ ตัวน้อยๆ นี่ ไปค่ะ ไปข้างในพุ่นเนาะค่ะ นี่ค่ะ อีกสองไข่ เอาไข่นี่ก่อนเนาะค่ะ โอ้ย เบิ่งไข่นี่ค่ะ ใหญ่คัก ไข่นี่ดู ใหญ่ส่ำไข่หันบ่ ต้นเดียวกันนี่ค่ะ นี่ค่ะ ไซส์แตกต่างกันเลย นี่อีกตัวหนึ่งค่ะ แต่เห็นแวบๆ พี่น้อง ตัวบักใหญ่เลยค่ะ แห้งถืกฝนแห้งใหญ่ไวเนาะค่ะ ฝนตกใส่มันเมื่อวานนี่ มดก็หลายหลายค่ะพี่น้อง มดก็จะแม่นมักคักมักแน่เนาะค่ะ เอ้า เกิดแล้วล่ะค่ะ ต้นนี้ก็ได้ พออีกแล้วค่ะ ไข่หนึ่ง เอ้า สองไข่ไปตัวนะคะ มีสองไข่แล้วเนาะค่ะ ต้นนี้ พออีกแล้วค่ะ ไข่หนึ่ง อีกไข่หนึ่ง อีกไข่หนึ่ง โอ้ย มันย้อนแสงเนาะค่ะ พระอาทิตย์อยู่ทาง ไข่บักใหญ่เลย นี่ค่ะพี่น้อง มีอีกไข่หนึ่ง ขอบคุณนะคะ บ่าวอีกกำลังเก็บอยู่นะคะ
ครับ
<laughs> นี่ค่ะ บ่หน่อยเด้อค่ะเนี่ย โอ้ ทางเทิงก็มีเนาะค่ะ สาวแพรวไปต่อยก่อนเนาะค่ะ แม่มันค่ะพี่น้อง แม่มันกำลังขึ้นมาไข่นะคะ เห็นปะ นี่ค่ะปล่อยมันไปตามธรรมชาติเนาะค่ะ เห็นมันขึ้นมาไข่เฮาได้เก็บไข่เบิ่งนี่ท้องมันไข่ด้วยค่ะเนี่ย เห็นบ่ ท้องมันขาวๆนะคะมันขึ้นมาไข่ เดี๋ยวพี่น้อง นี่ค่ะ สีกันนะคะกับต้นไม้ค่ะเบิ่งไกลๆ ไปค่ะไปเก็บไข่มันต่อนะคะปล่อยมันไข่อยู่นี่ล่ะ ดอกกระเจียวค่ะ อีกดอกนึงงามๆเลยค่ะ อีกดอกนึงค่ะ พออีกแล้วค่ะ ต้นน้อยๆเนาะค่ะ ปูนมันก็อยู่สูงๆพุ่นนะคะพี่น้อง ถ้าสิถ่ายเก็บให้พี่ให้น้องได้เบิ่งก็ได้ พออีกแล้วค่ะ ไข่บักใหญ่เด้
นี่ไข่น้อยมันบ่เอา
ไข่น้อยมันก็อย่าไปแตะมันมันอยู่มันใหญ่
โอ้ยหมดพี่น้อง นี่ นะ อ้วนเลย สามไข่ มาซุ้มนี่สิได้ต่อยเอา อยู่สูง
กองลงมา
เอาสิหัก
กองได้
สิหัก บ่กองดอก
ตัวนะคะ แรงเนาะค่ะเอาให้บ่าวอีกต่อยค่ะเขาไปหาต่อนะคะพี่น้อง มา พี่น้องค่ะ นี่ ต้นน้อยๆนึงก็ได้ เลือกเอาเนาะค่ะ คักขนาด เราได้อยู่ตัวนี้ค่ะ ใส่หน่อยใส่ใหญ่ จักเห็นบ่เห็นเนาะค่ะสาวแพรวก็ได้ ตานี้บ่ได้เบิ่งกล้องนี่ <laughs> ต้นน้อยๆต้นเดียว เบิดแล้วค่ะไปสั่งเลย ค่ะ นี่งามใหม่เลยเด้พี่น้องเลย นะคะ ไข่เป่งๆเลยเนาะค่ะ เอาไปตั้งข้างบน นี่ค่ะตัวหนึ่ง ค่ะ อีกไข่หนึ่ง มันแน่นแท้ค่ะ ตัวนี้ มันอ้วน มันเต็มหลายค่ะ มันแน่นโพด อู้ แตกซ้ำค่ะ ออกมาทำแม่ แตกซ้ำ พ้ออีกแล้วค่ะ สองไข่ พ้ออีกแล้วค่ะ โอ้ มันยังบ่ทันได้ดกเนาะค่ะพี่น้อง มันยัง แต่ว่าก็พอได้เก็บไปเรื่อยๆ อยู่ค่ะ ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ไข่นี่ยังน้อยอยู่นะคะ เฮาก็บ่เอาแล้วค่ะพี่น้อง ให้มันน้อยอยู่ก็ได้ นี่ค่ะ นะคะ โอ้ เอาถึงบ่เนาะพี่น้องเอ้ย เออ ชึบ ได้ไข่หนึ่งแล้วนะคะ เบิ่งไข่นี่ดู ใหญ่บ่ โอ้ เอาได้อยู่ค่ะ ไข่นี่ก็ได้ ได้สามไข่อยู่นะคะ ไข่ที่สี่เอาบ่ได้
มันขึ้นแล้วสิ
ดูลูก จ้าพี่น้องก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของเฮาแล้วนะคะมื้อเนี่ย นี่ค่ะผลงาน อันนี้ของบาอีดอันนี้ของสาวแพรวนะคะ พี่น้อง ก็ได้ดอกกระเจียวมาคือเก่าละค่ะ เอา นี่นะคะมาเบิ่ง ผลงานของเฮาค่ะไข่จักรจันทร์เฮามื้อเนี่ย สองคนเนาะค่ะ นี่ค่ะความหวานของเฮามื้อนี้พี่น้อง มื้อนี้ส่งจาก อึดอยู่เนาะค่ะ อันนี้ก็ของบ่าวอีด แต่ไข่งามๆเลยเนาะค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง แต่ไข่งามๆเลยค่ะ มีไข่นี่แห้งคัก เอานี่มื้อนี้สาวแพรวก็มีความมันมาฝากพี่ฝากน้องซ้ำนี่แหล้วเนาะค่ะ ถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวแพรวพาไปนะแม่จ้าค่ะ ขอบคุณค่ะ